เฮ้ย ตี
โคตรเลื้อนเลยวะ
เฮ้ยโคตรเลือนเลยว่ะ เฮ้ย เอาดิ
อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆโดนต่อยเฉยเลย
เว้ย เฮ้ย
เอาใจะเย็นดิหนุ่ม
เอาเอาเอา
ใครวะนะ
เลื้อนอะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกองทัพนะครับ วันนี้ก็อยู่ในประเทศของโอรสซิตี้ ไม่ใช่โอรส Odin City เออ ใช่นะครับ เป็นประเทศของ King Soldier นะ ตอนนี้ผมย้ายมา แต่ว่าผมไม่ได้มาในฐานะประชาชนนะครับ ผมมาในฐานะวัยรุ่นแก๊ง คือจะขึ้นแก๊งกันนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะเพิ่งมากัน เพิ่งมากันเมื่อวานตอนห้าทุ่มอ่ะ เพิ่งแบบสมัครกันเลยแล้วก็ฟาร์มกันได้รอบหนึ่ง ตอนนี้ผมฟาร์มรอบเมืองเสร็จแล้วนะ เมืองนี้ก็อาจจะงงงงงงๆหน่อยเบ้ยพูดอะไรวะ เนี่ย มันอาจจะเป็นกระเป๋าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นรูปขึ้นอ่ะ มันเป็นกระเป๋าก็อ่านเอาเด้อ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็อ่านเอา ใครที่ไม่เก่งก็แทบช็อกแค่นั้นแหละ อันนี้ตกตกปลาตกปลา อันนี้ตกปลาผมยังไม่ได้ไปเลย ก็ประเทศนี้มาในสูตรแก๊งสีเอ่อกลมนะครับผม ถ้าใครดูจาก YouTube ของผมก็จะรู้ว่าผมเคยโพสต์สูตรแก๊งผมไปอยู่ว่าเป็นสีกลมนะ ตั้งนานแล้วด้วย ก็สีกลมสูตรกลมของผมเนี่ยก็จะมีทับกับ เอส เอ็ม ดี แล้วก็อีกแก๊งหนึ่งแก๊งอะไรไม่รู้นะครับ นี่นี่แก๊งนี้แก๊งนี้ นี่แก๊งนี้แก๊งของพี่ๆเขานะครับนี่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็น story ใครเขาใส่แหวนแก๊งด้วย ดูสิ แล้วเอ่อสูตรสีกลมมี เอส เอ็ม ดี นะครับ นี่สีกลม แล้วก็แก๊งนี้นะครับ ผมไม่รู้จัก เอ่อจะบอกว่าประเทศนี้เนี่ยสีสูตรเนี่ยซ้ำกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีกรม สีดำ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน เยอะมากนะครับ อันนี้ขอเปรียบเทียบนะครับ ไม่ได้มี เอ่อการล่วงเกินอะไรนะ เนี่ยดูนะ จะมีความเปรียบเทียบให้ดูว่ามันมันมีจริง นี่สีดำสีนี้เนี่ยสูตรเพชรตรงนี้นะ แล้วก็จะมีสูตรหนึ่งที่จะเป็น อ่าสีดำเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นปกขาวนี่ตรงนี้ เห็นปะสีดำมีเยอะครับ ประเทศนี้แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่จะตกลงกันว่าจะเออจะตามสีไหมจะแบบ จะเป็นแม่สีถ้าเป็นแม่สีก็ชิงสูตรเอา แต่ถ้าเป็นลูกสีก็เออใส่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมประมาณนี้ส่วนพวกผมก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอของแบบ มีอะไรก่อนเพราะว่าตอนนี้เพิ่งฟักเข้ามากันไม่มีอะไรเลย ตู้ก็ยังไม่มี ตอนนี้แบบเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลยอะแล้วก็ยังไม่ครบสามวัน เพราะว่าถ้าถ้าแบบไวรัสนี้ก็คือ พูดอะไรของกูเนี่ยเยอะจังวะ ก็คือสามวันเนี่ยแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งมีเรื่องนะ ตอนนี้ผมอ่ะอยู่แค่สองวันแต่อีกวันหนึ่ง ก็สามารถแบบมี story เดี่ยวได้ story ประชาชนได้แล้วก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยแล้วกันเว้ยวัยรุ่น เนาะ ยังไม่ขึ้นแก๊งนะน่าจะอีกน่าจะอีกประมาณสักสาม เอางี้ประมาณเจ็ดวันอะได้ขึ้นแก๊งอะ แต่ว่าน่าจะเป็นลูกสีก่อนนะ เออแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือพวกผมมาถามทางนายกแล้วนะครับผมนายกนะครับนายกประเทศนะ นายกบอกว่า อาจจะถอด เอส เอ็ม ดี ออกจากสูตรสีกลมนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงไหม เพราะว่าพี่ผมบอกมาทีนึงว่าพี่ผมมาไปคุยเรื่องสูตรแก๊งว่าเออสีกลมเนี่ยมีแก๊งไหนบ้าง พี่เขาก็บอกว่าในทางทางนายกเนี่ยก็บอกว่ามี เอส เอ็ม ดี แล้วก็มีอีกแก๊งหนึ่งแต่ว่า เอส เอ็ม ดี อาจจะเฉยๆนะ อาจจะถูกถอดอ่า ถอดสูตรสีกรมไปนะครับไม่รู้เพราะอะไรนายกบอกว่าอาจจะเฉยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็อาจจะแบบ เป็นลงที่อื่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วกูเก็บเพิ่มทำไมวะเนี่ยบ้า รถกูไปไหนเนี่ยดูรถผมรถผมโคตรหรูอ่ะดูดิดูดิเนี่ย ดูดิโคตรตึงโคตรเว้ยเชี่ยวไปกันดีกว่า อ่ะคันนู้นเหรอโทษที <laughs> คันนี้คันนี้ไม่ได้คันนู้นเว้ย เดี๋ยวไปที่หนึ่งนะครับไปน้ำผึ้งปะ ที่ผมไม่ได้มาอัดให้ดู ตะกี้ก็เพราะว่ามันแบบ คิดไม่ได้ไง กำลังนั่งคิดคอนเทนต์อยู่ว่าเออว่าจะทำอะไรดีวะเอออ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำเมืองแล้วก็มาฟังกันว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับอาหารเมืองนี้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะ เพราะว่าต้องมี ซื้อเอาแคปซูลอันละพันสองสูงสุดได้แค่พันสามนะครับแพง แพงจริงๆแพงจริงวอร์โซนเจ็ดร้อยอ่ะ ใช่ เดี๋ยวไปกันดีกว่าไปแบบ ไปแบบตัดหรือแบบรีดีอ่ะ เลยตัดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำผึ้งเลยแล้วกันไปโอ้กูลงมาแล้วกูก็กลัวเอาเฮ้ยรถ อันนี้ airdrop อะไรเนี่ย airdrop ประชาชนกับ airdrop แก๊งแยกกันนะครับที่นี่ ก็ผมยังไม่เคยลองเล่นสักอัน ดูดิคนในประเทศก็ประมาณเท่าไหร่ดูดิ สามร้อยแปดสิบหกทับห้าร้อยนะครับสองร้อยห้าร้อยอ่ะ โอ้เยอะจัดแล้วประเทศลื่นนะไม่แหลกเลยอ่ะประเทศเนี้ยบอกติง บอกติงว่ะบอกจริง ไปไงล่ะคุณเลือไหมล่ะ กูรำคาญเสียง airdrop ว่ะไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะบ้าตาย ก็เกะอู้บวกกันแล้วบวกกันแล้วตีตีเป็นกูตีแล้ว แล้วดูหน้าผมผมยังหล่ออ่ะดูดิหน้าหนุ่มเกาหลีอ่ะดูซีรีส์เกาหลีเยอะไปก็อย่างนี้แหละเนาะ ใครว่าไม่หล่อบ้างผมว่าหล่อนะเว้ยผมชอบแบบผมว่ามันเท่ดี เก็บไปครับก็เก็บเสร็จก็น่าจะไปขายที่ตลาดตรงนี้รูปเงินตรงนี้นี่นี่ตัวนี้ เฮ้ยรูปเงินดิรูปกะโหลกที่อะไรอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ ขายเสร็จก็นั่นแหละฟาร์มเหมืองต่อเอากุญแจตู้เซฟก่อนอันดับแรก ตู้เซฟแล้วก็แหวนแก๊งเนี่ยเดี๋ยวแบบ ตียากนะ เพราะว่าใช้ของแบบใช้แต่ของเหมืองอะก็ ออกยากพอสมควรดูดิ เมื่อคืนอะผมเก็บได้ห้าร้อยอะโพไม่หมดนะได้มาประมาณนี้ มี เพชรสิบเอ็ด โก โกยี่สิบอืมแล้วก็เป็น อะไรนะทองแดงยี่สิบสี่นะครับ ใช้เยอะนะใช้เยอะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะใช้เยอะมากแล้วก็ใช้ไม้ใช้เหล็กด้วยนะครับตัวเนี้ยเนี่ยไอ้เปื่อยเนี่ยโคตรเปื่อยเลยยี่สิบห้า เฮ้ยตี
โคตรเลื้อนเลยวะ
เฮ้ยโคตรเลือนเลยว่ะเฮ้ยเอาดิ
อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆโดนต่อยเฉยเลย
เว้ย เฮ้ย
เอาใจะเย็นดิหนุ่ม
เอาเอา
ใคร
โคตร
เอา
วะน่ะ
เลื้อนอ่ะเออ
กูนี่แน่
เอาเอาเอาอ๋อรู้จักกันรู้จักกัน
เหม็นสาบคนเลื้อนหน่อยเฮีย
โอ้โห
ไปไกลตีนดิ
โอ้โห
โอ้โห
โห แล้วเขาบวกกันแบบเต็มตัวเชี่ยว โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จก็เดี๋ยวว่า ไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเคผมก็มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละครับก็เดี๋ยวดู story เอ่อเมืองนี้กันยาวๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ แห่